สิไปเล่นสงกรานต์บ่เดียวนี่
บ่บ่แป้งมันสิเอาอัน ดับกินครับ กินข้าวเมือกเพิ่นครับ มาพี่น้อง แก่ข้าวคั่วเฮาต้องคั่วไป อ่ะเรียบร้อยพร้อมรับประทาน
ผมบ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะ
มามา เสียบๆน้ำกันสองคนเขียนๆนี่ละ อื
อืม
ม พูด ไปกับเขาหอนๆครับ โอ้ยมันตัวใหญ่แท้ มาครับมื้อนี้ได้เมนู ปลาไหลสิผัดเผ็ดใส่กับหุงข้าวเจ้าเออจุดจวดเจ้าวาดสู่หนุ่มบ้านป่ากับบักคำเลาะกิน พอดีถือโอกาสอัน ฉลองรถใหม่พร้อมแล้วออกรถใหม่ ออกรถใหม่ครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันไม่ทำไรก็ได้
ใส่กุญแจคือบ่เหน็บแอวเนี่ยรถใหม่อะ
ก็ เตียก็อยู่ในบ้านพุ่นล่ะค่าคั่วค่าอันอยู่
ฮะ บ่บ่เหน็บแอวเขาโกโก้เนี่ยได้รถใหม่ก็ได้
เออนี่เป็นจังนี้เผ็ดกับข้าวกับน้ำเดียวสุดท้ายผมจังสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งตัว
อืมคั่วก็คั่วคักคั่วเนี่ยเนาะคั่วอยู่
น้ำ เอาก็เถียงเอามาเฮ็ดคั่วของพวกนี้โดยเฉพาะแหละมันจังบ่
อันนี้เดซันนี่นี่อยู่ทั้งตั้งนะอีหยังนั่นน่ะ
นี่บ่ ตำนานตัวนี้ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ มาแปลงมันไหมเนี่ย
โอ้ย
ครับนี่ละ
สิไปเล่นสงกรานต์บ่เดียวนี่
บ่บ่แปลงมันสิเอา มัน ดับกินครับกินข้าวเมือกเพิ่นครับเพิ่นจับเมือกจับกินข้าวออกแป้งมันครับ ได้จัก ห้านาทีสิบนาที เอาเอาไปให้แน่ ยังสิล้างออกครับ ให้เพิ่นดูดเมือกบอกง่ายดูดเอาเมือกเอาล้างเอาเมือกข้าวเมือกนี่ออกเนี่ยอันที่เป็นน้ำตาลสิล่ะ อันนี้ล่ะ เขาก็จังสิล้างเขายังเสด็จน้ำจังสิเอาไปพัดครับมันโอ้ยสุดยอดจวดเขา โบกใหญ่ๆ มาอยู่น้อง แก่ข้าวคั่วเขาต้องคั่วปลาไหลแล้วครับรู้สึกว่ามันสิข้าวนี่หน่อยหนึ่งโอ้ยมันแก่ยากแก่ข้าวเจ้าโบกจังสิไปเก็บผัก กะเพราอืมพุ่นน่ะมาใส่หอมๆ จวดซะก่อนครับ พาไปเก็บผักกะเพราแล้วก็สิพาไปเบิ่งรถรถใหม่ ไป หอมแท้สังเกตการครับ การดำๆนี่หมดเท่านั้นแหล้วเนาะหนุ่มบ้านป่า
อืม
ใส่อบไม้ให้คักว่าจ้า
คักมัน
เอ้ย โอ้ย อืมเรายังไม่ดีแต่ยังขมเพราะว่าวันได้เช้าอยู่นี่ นี่แหละครับ รถไหม้ <laughs> เออน้ำพักน้ำแรงพวกเฮียหนุ่มกับหนุ่มบ้านป่า จะไว้ถ้า ขี่ไปให้ไปหน้าไปสวนครับไว้แต่เฮ็ดคลิป เออไว้แต่เฮ็ดคลิปพี่ให้น้องเบิ่งเอามาใส่งานคุ้มค่าแน่นอนพี่น้องมามาเบิ่ง
ใส่เบิ่งข้างในรู้ล่ะ
ข้างในก็ได้แต่งรู้ระบบเครื่องเสียงนี่เต็มที่
เอาคือฟิล์มแจ้งแท้มันสิแก่ผู้สาวไปรีสอร์ทได้อยู่วะเนี่ยนี่
ไปกลางคืน
โอ
ไปก้ลางเว้น
เป็นขึ้นเหรอ
เออ
โอ้ยมีแคปพร้อม
นี่เนี่ยเนาะ
ห้องหมองนี่ก็คือสิไว้ปืนคือสิดีเด้เนาะ
เออ
ไว้คุณเนี่ยมันบ่
ก็สิได้เพิ่นผู้แนวนั่นล่ะ
เอาผ้ายางอ้อมคันดู
นี่คือลงรอยประสบการณ์โศกส่วนไม่ต้องห่วง <laughs> ตามนี่ล่ะบ่ได้ไปให้ไปสวนครับ ตามฐานะเจ้าของนั่นล่ะแต่นี่ก็ยังลำบากอยู่ดอก ก็ยังเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นอยู่ดอกสิคอย เก็บคอยเฮ็ดคอยหาให้เพิ่นดอกว่าได้ใช้ ที่ตนเจ้าของมันน่ะนะยามไปเก็บหยอกเก็บยางคุณหมอคุดมันมันลำบากอีแตกก็มีดอกครับมันก็ใส่คนละประโยชน์คนละงาน
ห่วยสิเดี๋ยวอีแตกหรือเอาหยังไปอันกองเขาหนูนี่
ทั้งสอง
แม่นบ่แล้วแต่
แต่เบิดแล้วแต่แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่หน้างานแม่นบ่
เออแล้วแต่โอกาสแล้วแต่
อันนี้ก็อิหยังตัวนี้รีวิวดูตัวนี้ก็ได้นี่
อันนี้ก็ ยันมาหรือประเทศเพื่อนบ้านเขาเอิ้นบักวีโก้หางยาวเลยนี่
เออ คอยาวคอยาว
จวดขี้ตมนี่บ่มียานมีติด นั่นบักละมุดกำลังสิสุกพุ่นว่า
ใส่
พุ่นแล้ว แบบดกนี่ล่ะ
โอ้
ไปไปไปเฮ็ดกับเขา พี่น้องเพิ่นเบิ่งซ้ำนี่ล่ะเพิ่นสิหัวขวดโอ้ยซ้ำนี่ก็เอามาให้เบิ่งเนาะเพิ่นสิว่า
เอา
ตามฐานะเฮาแล้วเนาะหนุ่มบ้านป่าเนาะ
เออนี่แหละ
สภาพเฮาซ้ำนี่ล่ะ
พูนะ
ขี่อยู่ในขั้นโกโก้มันเพิ่นนี่ ลืมตาอ้าปากได้คือเพิ่นอดเอาซะก่อนอดเอาเด้อเจ้าของมันฮ้อนแดดบ่มีเฮาก็หมุนกระจกลงเออ มาเฮ็ดกับเขา พอประมาณนี้แหละครับลวกให้มัน สุกกระเทินแหน่บ่สุกแหน่ตึงๆเพราะว่าเราสิผัดอยู่ ลวกหลังจากที่เราล้างเอาน้ำข้าวเอาแป้งมันล้างแล้วเราก็มาลวก สะเด็ดน้ำ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อนี่คั่วให้นมเฮ็ดแบบนี้ครับ จังบ่นี่นี่ล่ะพักไว้สะเด็ดน้ำเวลานั้นก็ผัดมันจังได้การมา หอมๆใส่เครื่องครับ นี่ อุ้ยมาฮ้อนแท้อากาศ
อิหยังเฮียนี่
กระชายเอา กระชายมีพริกแดงใบกะเพราใบกูด ของแท้ ปกติมันก็ต้องใส่ อันนั้นนะพริกไทยสดจั่งสิแซ่บบักเขือบักแข้งแหน่แล้วแต่ว่าสิหาใส่ได้แต่ว่าเราบ่มีเราหาได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ละ
อ่า
เออนี่ละเครื่องพริกแกงเผ็ด
อิหยังซั่นน่ะตั้งอยู่น่ะคือบ่ให้เฮ็ดจัดการเพิ่นแม่น่ะ
อันนี้ว่า
เออ
เอาอีกแล้วบ่เดียวนี่
มาเอาตัวถ่าเกี่ยวอยู่
มา อืม มันสิรับรสบ่ได้นะมันหลายหลาย เอ้ย นะ เอ้ยมาเอาแท้ พัดก่อนบาดเขาเฮาก็พอดีละ กับพัดนี่เดียวเขาก็สิดีดขึ้น เสียง เอาเพชรอยู่อ่ะ
เผ็ดเผ็ด
เพชรมันสิกินได้เอา พอดีเป็นหยัง หลายสิกินบ่ได้เด้ อืมตักเข้าเครื่องแกงก่อน เอ๊ะสุกจังไดจึงหยอดน้ำลงเล็กน้อยหอมโอ้ไฟก็แห้งในการเว้ยไฟก็ดีบ่ได้ได้รุ่นบ่ได้แต่ง นัว
ว่าเฮีย
อ่า
เจ้าเฮ็ดแนวกินเจ้าใส่หยังแหน่แต่ละเที่ย
เห็นนั่นแหละ
คือเป็นตาแซ่บแท้
ผงนัว เกลือจะเฝ้าเน้นเนาะน้อยหนึงเพราะว่า อยู่ในเครื่องแกงมันเข้ากับผสมเกลือแล้ว แต่ว่าปกติ มันก็แล้วแต่คนมักเด้อแต่ของครัวเฮียหนุ่มสิใส่น้ำตาลน้อยหนึง มันจะออกเผ็ดๆกลมกล่อม แต่เท่านี้แหละก็มีเครื่องแกงเนี่ยเขาใส่ไปมีผงนัวบางหันเกลือน้อยหนึงกับน้ำตาล บ้านเฮานี่แหละ อ่ะเรียบร้อยพร้อมรับประทาน อืมสุดยอดเท่าบ้านเออ ใส่กับข้าวเจ้าห่อนพี่น้องน้ำเล็กน้อยคุกคิก มีน้ำแน่ นี่นะ มามามากินข้าวเอ้ย เอาไปคุยโทรศัพท์หาผู้สาวบอก
ข้าจะตั้งกล้องอยู่
บอก
มาจักปิดก่อนนะ
เอาแม่นบ่นี่
อืมห่อนตัว
เอาจะกินข้าวเสียบ เอ้ยหักเป็นยังแล้ว
แง่งไว้รู้ล่ะไม่แง่งไปกล่องรู้ล่ะเพื่อเพิ่นยังไม่กินน้ำ
นี่เดียว อุ่นอุ้ย
เข้าไปใกล้ใกล้
นี่ครับเอ้ยสุดยอด
ครับผมบ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ
มามา เสียบน้ำกันสองคนเขียนนี่ละ อื
อืม
ม อุ้ย ไปกับเขาหอนๆครับเอ
โอ้ย
้ย
โอ้ยกูมาไหวหนุ่ม
อืม
เอาเอียงนี่
จานเป่า เจ้าโบกคือกันละ หนุ่มบ้านป่าสิได้ลื่น เงินแบบบ่จากซื้อได้หนุ่มบ้านป่านั่น
อย่าว่า
อืม
เป็นยังไงรถใหม่เฮา มันเขาจะแก้ไปไหนตัวเนาะ เนี่ยถ้าเขาไปยิ่งตายเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวจะไปหอนยามมันก่อนเจ้าหน่อยน้ำน้ำมันใสก่อนเอา
น้ำแล้วนี่ อืม
น้ำใสๆนิ่งๆเป็นตัวเศร้าไหล ตาด
อืมน้องแนนเดี๋ยวครับว่า
จับอยู่อ่ะ
อืม ก็เดี๋ยวเอาใจรถไปเลย
อืมไปก็จังไปเว้าเรื่องอยู่ทั้งหน้านี่แก้ปัญหาให้มันเดียวนี่มันสิเบิดอยู่บ่นี่
ลบตาเจ้าตาหน่อย มามาพี่น้องมาหุ่นเอาพี่น้อง
อืม
มันมันกินตาเฮาแล้วพี่น้องมัน
ครับครับ การเป็นหยัง รสชาติก็บ่เผ็ดแห้งถ้ามักเผ็ดก็กินพริกแล้วหั่นลง
อืม ปิดจิบปิดจิบ
ใส่ซอย ครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ แซ่บๆเหมือนกันนี่ละคลิปนี้ละ ผัดปลาไหลเฮานี่ละพอดีกินข้าวเที่ยงครับกับหนุ่มบ้านป่าสองคนคือเก่านั่นละมื้อนี้ บ่มีมีสองคนแซ่บๆเหมือนกันเด้อครับนี่ละ
ปลาไหลอะไรมันจะใช้ปลาไหลถือตอน
บ่ว่าปลาไหลไปใส่ตุ่ม
บ่
อยู่ห้วยนี่ละ ได้ยาได้กิน บรรยากาศบ้านๆเฮาพี่น้องเด้อ
บ่ได้ให้เบิ่งแหน่นั่น
อืม
เนี่ยไว้เฮีย
เอาอีกบ่เจ้าบอก
อือฮึ
เอาอีกโบกนึงเอาโบกนึง
บ่บ่บ่
บอกว่าบ่กินข้าวแซ่บเอา
บ่มันสิเมาห่วยกินรถเจ้า
อืมเอา พูดเราบอก
อืมเออ
นะพริกแดงๆนี่นะพูดเอา ทางน้องทางนุ่งเฮ็ดจะเอาให้นี่บ่ฮักบ่ให้
บ้า บ่พริกนั่น
เอาหมกพริกนั่นนะ พูด ครับ เอ้ยพริกแดงๆนี่
อืม พอพอ
อืม
เอารถ
มาเด้อมาเด้อครับมาเด้อคักแท้
บื้อ มันบริเฮ็ดกรีดยางอะไรมาแล้วเปีกลายบด โอ้
บ่ได้กี่ดอกคนที่ตก
มันตกใส่